ฉัน
เองก็ไม่รู้
เองก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว้าวนี่แต่งเองปะ
แต่ไง
โอเคเพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้
เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้
ครับผม
ว่าในทุกวัน
ว่าในทุกวัน
ที่มีแต่เธอ
ที่มีแต่เธอ
ยังคงละเมอ
ยังคงละเมอ
และเพ้อทุกครั้ง
และเพ้อทุกครั้ง
ที่มองขึ้นไป
ที่มองขึ้นไป
ครับผม
อ่ะท่อนนี้ร้องเต็มๆว่า
เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกวันที่มีแต่เธอก็ละเมอและเพ้อทุกครั้งที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเยอะประมาณนี้ครับ
โอ้โห นี่ครับพี่ทอยโหจริงนะฮะแต่ว่าวิธีการจะร้องเพลงนี้ให้ถูกวิธีมีเทคนิคนะครับในการที่จะร้องเพลงนี้ให้มันแบบว่า
ครับผม คือเราเหมือนแบบเราอ่านบ่อยๆครับเหมือนพอเรารู้
ครับผม
คำของมันแล้วเราก็แบบอ่านมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็หายใจเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็
ครับผม
ทีเดียวเลย
คือต้องเป็นการฝึกดำน้ำก่อนอยู่ที่บ้านนะฮะกั้นหายใจให้ได้และเก็บลมหายใจได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็กินให้ตัวอ้วนเข้าไว้เพื่อเก็บลมไว้ไม่เกี่ยวนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หรือว่าต้องกินด้วยให้ตัวอ้วนแล้วก็เก็บลมให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะร้องเพลงนี้ให้ได้ดีด้วย
แล้ว
แล้วมีการฝึกออกเสียงหรือว่ายังไงเพราะว่าบางคำเนี่ยมันติดกันมากเลยบางคนเว้นวรรคไม่ถูกให้จังหวะเพลงยังไงครับ
อันนี้คือเราแค่อ่านบ่อยๆครับมันก็จะแบบมันก็จะเข้าไปในลิ้นเองเข้าไปในปากเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ นะฮะ ได้ฟังเทคนิคแล้วช่วยได้ไหมครับเอ็มครับ ดีขึ้นไหม พอได้อยู่นะครับเอาเป็นว่าเพลงนี้ครับเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็สามารถกลับไปฟังกันได้แล้วก็กลับไปหัดกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้มีเพียงผู้โชคดี5ท่านเท่านั้นครับที่จะได้ซีดีจากพี่ทอยส์ครับขอของรางวัลด้วยมอบให้กับทั้ง5คนด้วยนะครับ